คือสวัสดีครับผม chicken boy ชัยเอ็มและนี่คือเกม Minecraft 1.19.3 EP เอ้ย EP 3 แล้ว เอาให้แครอทกัน
เอาขนมเอาขนมให้ดูทำไมดูมีขนมปังแล้ว
เดี๋ยวแครอทมาทำไมแครอทเอาไว้ทำฟาร์มเอาไว้ให้หมูให้เอ้ยให้หมูให้ NPC โอเคกลับเข้าเรื่องวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เหมือนไม่ได้เตรียมกันมาวันนี้เราจะมาลงนรกนั่นแหละเพราะว่าไปเล่นนอกรอบแล้วก็ได้เพชรมา2ก้อน บวกกับตอนที่ลงทะเลไปก็ได้3ก้อนแล้วก็มี pickaxe ได้อ้าวไม่อยู่ในตัว อยู่ในกล่อง เรามี pickaxe diamond แล้วแต่เรายังไม่มีลาวา โอเคมา สิ่งแรกเลยคือเราต้องมาหาแหล่งลาวาเพื่อทำ obsidian ในการลงนรกนะทุกคน เราจะไปเริ่มหาจากที่ไหนอะแคนทำอะไรอยู่แคนโอ้โหเน็ต
จะลงเหมือง
แต่ที่แน่ๆนะเว้ย
เราเหล็กกูไม่มี
ไปเอาลาวาแล้ว
โอมา
ตัว
ก็ขึ้นเลย
ก็ไงแคน
เป็นเหล็ก
เราสาวกนิวจีน
โอมาโอมาก็
แล้วก็อันนี้ work ชูขาวไวกดตะโกเมง
ฟรีนะเว้ยหมี
โอ้ย โอ้ยได้ลาวาแล้วไหนขอหน่อยจะเอา achievement เรียบร้อย ได้ achievement แล้ว
ชูเขาไว้โกโก
จบละไปขึ้นเอามา
ป่ะ
เมม
เสียใจ
ไปขึ้น
มาเด
ด้วยแคนนาย
แค่นี้แหละพอขึ้น
เสียใจด้วยแคนนายนายไม่ได้
โกเมม
achievement นายมันแปลกแยก
กูได้เว้ย มึงเปิดช่องแชทดู เอากูไม่ได้เออ
นายมันแปลกแยก
ได้
เราอยู่ในสังคมที่เราแบ่งชนชั้นกัน
สังคมที่ไม่เท่าเทียม
สังคมที่ไม่เท่าเทียม
ต้องไปขุดเอามึงอยู่ไหน
เอาพี่หมีเอาถังน้ำให้ผม แต่ไม่ต้องอะไร
เดี๋ยวเรามี pickaxe diamond เราก็ต้องใช้ pickaxe diamond ให้เป็นประโยชน์นะเว้ย ไม่เอาวางน้ำแล้ววางเป็นบล็อกไม่เอาไม่สนุก เรามี pickaxe diamond เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
โอ้
ไม่ pickaxe diamond
ทำไมกูเออเป็นไหนแกวะ
พี่หมีขุดนะ
กูไปจากหูเพื่อน
หมีขุดนะ
เพื่อนกูหายไปไหนหมด
คนไร้ประโยชน์เลย มันก็แค่ความอยากใช้เฉยๆมันไม่ได้มีอะไรเลยมันก็แค่ความอยากใช้อะ
โอเค
สุดท้ายแล้วก็วางที่เดิมเว้ย เนี่ยปล่อยลาวาให้มันไหลไปเลยแล้ววางทีเดียวไม่ของดี <laughs> นึกสภาพดิแคนเพิ่งวางเพิ่ง
สู้
<laughs> เรียบร้อย
อะไรอะ
กูหาบ้านไม่เจอ
เพิ่งขุดอ่ะเพิ่งขุดแล้วก็วางใหม่แค่นี้เหตุผลก็แค่นั้นก็แค่อยากใช้อ่ะ ไม่เลย
เหมือน
มันก็แค่
กูจำ
จะมีถัง
ความอยากเสีย
บ้านได้อยู่
ลาวาอีกถังอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เวลา ไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าตรงนี้เราจะทำเป็นห้องเก็บของ แล้วก็เป็นทางลงเหมืองของพวกเรา ก็ very good สวยเดี๋ยวค่อยมาจัดอะไรนิดๆหน่อยๆส่วนตรงนี้ก็ไม่มีดินดินหมดแล้ววางแค่นี้แหละ
หลบไป
ไอ้แค่กลับบ้านได้ยังเนี่ยถึงบ้านยัง
ล้างผ้าคิดจบเลยนะ
มึงลองเดินมาหน้าบ้านดิ
เสร็จยัง
มีฟินมาเอาฟินมาเดี๋ยวเจ้าของช่องเลยจะเปิดเอง
แป๊บนึงไปหาเหล็กก่อน
อ้าวยังไม่มีเหรอ
มีบอกว่า
อยู่นี่เหล็กอยู่นี่เหล็กอยู่กล่องนี้ ไอแคนเพลงมหาเลิกเด้เซต อัพตึกตึกตึก
ตื้อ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 
เอาเพลงเต็มเด้โอเคช่างมันเอาเปิดเลยป่ะเอา Come on bro เอาหินมาย่าง
กูไม่มีลูกธนูด้วยว่ะ
ใช่ไหม เอามีเขาคนเดียว โอ้โหยแค่นานทีเราจะโชคดีเกิดใน biome Nether ทำไมโอ้ Nether list โอ้ยกระตุกกระตุกนานๆทีเราจะโชคดีเกิดใน Nether list นะโว้ยโอเค แต่พื้นที่การเกิดแล้วมันห่วยแตกมากมา
ปกติไปเกิดแบบบาซอน่ะ
เออบาซอมาเร็วรีบสร้างรีบสร้างที่อยู่ รีบสร้างที่แหล่งพักอาศัย เร็ว ปิดปิดให้หมดปิด อุ้ย
ไอ้เหี้ยที่หักคามือ
เอาหักคามือเลยอะ
ปิดปิดตรงนี้จะต่อเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะ
I can
ไอ้เหี้ยพอเข้ามา
This is not a cobblestone.
ไม่มี cobble
The heck, bro? This is not a cobblestone.
แล้วประเด็นคือกูเข้ามาใน Nether แล้วกู 45 FPS
เดี๋ยวนะ นี่เอามา
เพิ่อาจจะมากกว่านั้น
เอา cobblestone มาแค่ 64บล็อกมันไม่พอกินจริง ๆ ว่ะแน่ๆทำแค่นี้พอ สูงแค่นี้พอ แล้วก็ปิดเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากกาโฮข้างบนหัว ตายซะไอ้งั่งเฮ้
โอ้โห
ตามันไหม
ไม่มี ไม่รู้ เออนี่ไง ไม่มี มีแต่เลเวล หินเหลือก้อนเดียว หินเหลือก้อนเดียว ไม่พอ ไม่พอกลับแป๊บ กลับแป๊บ เดี๋ยวกลับมา อยู่ในนี้แหละ
โซนพอ
เป้าหมายพวกเราคือการตามหา Nether Fortress
Nether Fort
แต่ยังไม่บุกนะ หาก่อน หาให้เจอก่อนแล้วค่อยบุก เอาของให้พร้อมก่อน
วาเยี่ยมเลย
เราจะไปทางไหน เราจะไปทางไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
ทางที่มันน่าจะเป็นไปได้นะ มันต้องใช้สมการ x ยกกำลังสองบวกสองข้างหลังบวกหลังกำลังสองเว้ย
อย่าพูดให้เครียดได้ไหม
square root แปด
อย่าพูดให้เครียดได้ไหม ไม่เอาแคน แต่ว่าจะไปยังไง เอ้ยนี่ขึ้นข้างบนไงง่างเอ้ย เอา ตามมาโบร เราจะออกเดินทางกัน
เอง เป็นแล็กไง
ทำประตูแบบ อ้าว อ้าว
แล็ก
ตูเมืองไงแล้ว
ยักไว้ใช่ไหม
จะได้รู้ทางกลับ Let's go ไปเลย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 ปักทอดด้วยหวัดดีซอมบี้ แล้วถ้าเกิดเดินไปเดินมาแล้วเราเจอไวนะจะดีมากเลยนะ
ไหนสตอมบอร์ดเนี่ย
เพราะว่าแต่ละเวอร์ชันที่เราเล่นงานนี่ Nether Fortress อะไรที่หายากมาก
กว่าจะหาเจอ
ใช่อะ
เราต้องเจอ แต่คลิปนี้มันก็ปาไป20 นาทีแล้วนะบอกเลย
เออว่ะ
เนี่ยแล้วก็ลงยังไงอะคือเราจะขุดลงไปใช่ไหมเราจะลงกันยังไง
อยู่ในโลก
เราจะลงแบบตื่นเต้วหรือจะลงแบบไม่ตื่นเต้วดี
ไป
เอ้าไอโอม
ไอ้เหี้ยปิงเหี้ย
ไอโอม
ไอโอมมันลงแบบตื่นเต้วอะแคน
ไอ้เหี้ยปิงเหี้ยเลย
ไอโอมตกลาวา
โอมมันลงแบบตื่นเต้วอะโอเครออยู่
บอกกันแป๊บนึง
แคนขึ้นไปทำประตูเข้าลงมาทางลงมาหน่อย ให้มันเห็นชัดว่าตรงนี้เป็นทางลงอะ
ได้
จะไปไอ้น้องเอ้ย ร้ายแรง
เข้ามาใหม่
อนาคอนดีร้ายแรง
แม่งเอ้ยแม่งปิงลงไปเลยแม่งปิงแล้วก็ตกลงไปเลย
<laughs> ลงแบบตื่นเต้น มันคือการลงไปแบบตื่นเต้นเอ้าเขาน่าจะให้มันสูงกว่านี้นั่นน่ะ
แม่งปิงวิ่งหนี ปิงหา
มีบล็อกสีขาวๆป่าวะเอ้ยบล็อกควอดไอโอมมีไหม ลืมไปมันตายแล้วนี่หว่า
ปาไปแล้ว ปาไปแล้ว
ขุดเอาเองก็ได้วะ
มันควรสูงกว่านี้
เลย
เป็นทางที่ไม่เคยทำทางอะไรอย่างนี้มาก่อน
กลับมาแล้วพร้อมกับบล็อก
กลับมากับพร้อมร่างกายที่กำยำ กลับมากับพร้อมร่างกายที่กำยำ เฮ้ยตก
อุ้ยไอ้เกอร์กลับมาพร้อมร่างกายที่กำยำหมอ
ไอ้แคนก็ตกลงมาแล้วแคนต้องทำทางเองแล้วแคน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองโดดลงไปดิ
ก็ทำทางให้มันดีๆสิวะ
มันไม่ทางต่อทางเสร็จไอ้ที่แล้วมันไม่ต่อทาง
รีบ ตื่นเต้นอยากตื่นเต้น
เออตื่นเต้นแล้วกูก็เดินตามลงมาด้วยดีนะกูกดถอยหลังทันไม่งั้นลงลาวาไปแล้ว
โอเค แล้วก็เหยียบบล็อกไอ้นี้ให้เจ็บ
จะลงตรงนี้พอดีเลยนะไอ้เหี้ย
โอเค เราจะตรงไปทางนี้กันต่อ
อ๋อ
ไม่รอแล้วโว้ย เฮ้ยเฮ้ยแม็กหมาแม็กหมา ไม่ใช่แจ็คหมานะ แต่แม็กหมา
เจ๊งหมา
แม็กหมา แม็กหมา
มาคิว
ไอ้หมาจกมกเหรอ
ฮะ หม่ำนั่นหม่ำจกมก อะไรเนี่ยแคน
โอเค
ยังกระสิบปากว่าไม่เท่าปากเหม็น เอ้ย
กูไม่เท่าไอ้บี
เอาไอ้แคนลงลาวาทำไมไม่มีน้ำโว้ย
ร้อน
เอา
ไอ้โอม
ไม่เข็ด
ไอ้โอม
ไม่เข็ด
กูดลาวาเฉย
ไม่เข็ด
ไม่เข็ดไม่
เวน
ไม่เข็ด
กูดลาวา
เข็ดเหรอ ไม่เข็ด ไอ้
อยากมีส่วนร่วมเอา
ทางลาวาใช้ไม้ทำไมไม่ดีโง่
ใช้ไม้ทำไมแค น
โง่เยี่ยม
สมองลิงเหรอ
ก็เป็นตัวกูแต่มา
สมองลิงเหรอแคน
ไม่ฟังคุณ ลิงฟัง
เพราะข้างล่างมันอันตราย
เพราะข้างในมันอันตรายไม่ได้พูดแบบพี่เบย์ไม่ได้ว่ะเพราะข้างในมันอันตราย ไม่ไหว เฮ้ยข้างหน้ามันต้องมีอะไรแน่ๆเว้ย
ไอ้เหี้ย เรา
เชื่อมาข้างหน้ามันต้องมีอะไรแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยแค่เจอแล้วเจอแล้ว
เออมึงเห็นที่เขา ใช้ชุดเล่นขนาดนั้นเนาะ มึงลองไป เอ้ยไอ้รอบนี้เจอเร็วอ่ะเฮ้ย
เจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจอ
เอ้ย
Nether Fortress
เหี้ยเพชรไอ้หมีแม่งดีว่ะ
ไม่เห็นวะแบบนั้นพี่พวกพี่ปรับแยกกันมาเห็นเท่าไหร่เนี่ย
มึงปรับต่ำเกินไปอะกูปรับแบบ 22
brightness แบบสูงสุดแล้วก็ปรับชักอยู่ที่เขาปรับชักเท่าไหร่วะ32เขาปรับชักอยู่ที่32กับ10
เห็นอะ
ปลาแคร์เราต้องต่อทางเหมือนเดิมแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครตกนะจ๊ะ
22 ลงขัดตรงตก
เราแค่จะไปเอา achievement กันเว้ยแต่เรายังไม่ลงนะเว้ยเดี๋ยวค่อยใจเย็นๆเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปไอ้นี่นะทำฟาร์มชา enchant ของ NPC โอเค แต่ก่อนอื่นเราไปให้ถึงก่อน
เราไปขุดไอ้นี่ทำยาก่อนไหมยากันไฟแล้วลงไปขุดแร่ข้างใต้เรา
ใช่นั่นแหละสิ่งที่เราควรทำ
หน้าคิวอยู่อะ ว่ายังไม่มีไอ้อะไรนะไอ้แท่งเบสอะ ทำไม่ได้
ใช่แล้วเราก็จะไปลงเราก็จะลง NDN เอาจบไวอีกเกมนี้โถเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยจบไวอีกสัตว์ทำอะไรไม่ได้
ทีละอย่างทีละอย่าง
เมื่อไหร่แล้วไม่จะจบแล้วเหรออีเวน
ต้องเหมือน 1.17 แค่ 1.17 เราหลาย EP อยู่สนุกแต่ว่าข้ามขั้นไปหน่อย
เฮ้ย 1.11สนุกเว้ยแต่1.18 1.10เอ็นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
1.18 เราแค่3 EP
ทำมันปรับช้างยังไงวะ
เออ1.18ไม่ค่อยสนุกเว้ยแต่1.17สนุกเพราะคนเยอะ
video setting แล้วก็เนี่ย render distance เขาอยู่ที่10เขาปรับแค่10แต่ว่า simulation distance เขาอยู่ที่32กว่า แล้วก็ brightness แบบสูงสุดเลย <laughs> ไอตอนเล่นแรกๆเปิดพออัปเดตเกมปุ๊บแม่ง brightness อยู่ศูนย์อะแล้วแบบเล่นไม่ได้เลยเว้ย แล้วทำไมเราต่อกันอย่างนี้วะ
14 ก็พอแล้ว
14ก็พอ มาตรฐาน
ผมก็ปรับ14
เฮ้ยช่วยต่อทางหน่อยดิ เนี่ย
ที่มีบังขนาดนั้น
เก็บทางให้กูระวังหลังให้
อีกนี่ไงตรงนี้ไงเนี่ยโอมตรงนี้เนี่ย
โอ้โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ปลอดภัยปลอดภัย
เออ 4คูณ 4ก็ได้เว้ยแม่งเอ้ย มันไม่ใช่4คูณ 4เฮ้ยบล็อกจะหมด
ปลอดภัยดี
บล็อกช็อตบล็อกช็อต บาช็อตบาช็อต not บาช็อต not บาคอน
กูปากช็อตอ่ะ
เอ๊ะ
not บา
ชนแล้ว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 
ชนแล้วก็ขุดเด
แล้วเดี๋ยวคุณให้เดี๋ยวคุณให้
หมดแล้วก็ขุด
ชนแล้วก็ขุด
เหลือไว้ทำไม ชอบก็จัดประหยัดทำไม
เออชอบก็จับไปเหยียดทำไม ไม่
ไม้ทำไมเนี่ย
จัดไม่ได้แค่ไม่มีเงิน
ไอ้ว่าไม่ ไอ้ว่าไม่ขุด
เอ้ยทำไมมัน
ใช้ไม้ทำไมมันเปลืองไอ้เหี้ยไม้ยิ่งไม่มี
มีไม้ไหม
แค่ตั้งแต่คลิปแรกแล้วตั้งแต่
อยู่เหี้ย
EP 1แล้วแค่ใช้ไม้โคตรเปลืองเลยผมคิดว่าไม้มันหาง่ายใช่ไม้มันหาง่ายแต่เราขุดกันไหมเราไม่ได้ขุดไงแคน
ไม่ได้ขุดไง
ก็อย่าใช้อย่าเพิ่งใช้
ถึงก็จะ
ไอ้เหี้ยไปขุดออกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ขึ้นไปปุ๊บแล้วเจอ
เขามีไม้ไหม
Wither Skeleton เป็นตัวแรกนะ
เหี้ย
ชิบหาย ตาย
ว้าวได้ achievement แล้วเดี๋ยวสำรวจนิดนึงแล้วค่อยออก
ทำไงอาชีพ แล้ว
ปักท็อตไว้ด้วย
โอเค ขึ้นมาทุกคน ว้าว ไหนลองสำรวจนิดนิดหน่อยหน่อยได้ achievement กันทุกคนยัง
ไม่เห็นหาอะไรเลย
มุดชิบหายเลยได้แล้ว
ไม่ได้
โอเค ไหนแป๊บนึง
ไปสำรวจ
สักพักแม่งตัน
มันยาวจังวะ
โอเคทุก
เจอ Nether Fortress ต้องสำรวจหาไอ้นี่หน่อย spawn เพจ
Wither มาไปกลับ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 ทุกคนกลับกลับโอเคคุณผู้ชมทั้งหลายตอนนี้คลิปเราก็สำเร็จลุล่วงแล้ว EP นี้รู้สึกซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่รู้สึกจะสะดวกสบายที่สุดแล้วมั้ง เพราะว่าแต่ละซีซั่นเราต้องไปหานอกรอบก็บอกแล้วไงว่าให้กลับโถเอ้ย
ไอ้
โอ้
ตอนนี้เราก็เจอ Nether Fort แบบตอนนี้เราก็เจอ
มีข้าวอีก มีข้าว
Nether Fortress กันเรียบร้อย เจอภายใน EP เดียว โดยที่ไม่ต้องไปเล่นนอกรอบในการหาก็ very good โอเคขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้
เดี๋ยวนะ ถ้า Wither รถมาก็เห็น
สวัสดีครับเฮ้ยอย่าแทรกตอนกำลังปิดคลิปได้ไหมวะฮะ อย่าแทรกได้ไหมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye.